มาค่ะพ่อแม่ ตอนนี้หนูก็ได้ทำการถ่ายคลิป เอ้ยไอหมิวนั่งดีๆ
มิว มิวอันบอก
หนูเห็นกล้องอันนี้อยู่ในรถพ่อตุ้ยค่ะ
มันฟินนะใช่ไหม
หนูจะมาเปิดดูว่าคืออะไร
แบบแล้วก็แบบพวกแบบพวกไม้อะไรเงี้ยก็ฟิน
แต่ข้างในก็คือคนแล้วนะคะพ่อแม่
เพื่อนฉันชอบเฮ็ดแบบนี้
แล้วตอนนี้พวกหนูก็ซีกำลังซีออกไปซื้อ
เพื่อนเพราะมันสีแล้วมันสีหลับแมน
กุ้งนะคะ แล้วก็ซื้อ
หมูฉันอะมันมาเฮ็ดแบบนี้แล้วมันสีหลับ
ข้าวปุ้นนะคะ เพราะว่ายาจะทำให้กินนะคะเราก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบให้ยาเลยจะเปิดให้ดูว่า
ต้องเฮ็ดเบาแฮง โอ๊ยฟิน มันหลับดีเลยเด้
มันมีอะไรอยู่ข้างในแท้แด
มันเป็นแบบเหมือนปอบนี้เลย
โอ้ย
โคตรโลกจิตอะ
ฉันมาขูดตัวเธอ
ออกมาได้ปะ
แต่ว่าแต่ว่า
ป๊าด
มีคูณมึงที่แบบ
โอ๊ย
อ้าว
แต่แต่ว่าต้องเฮ็ดเบาๆมันสิ
เฮ้ยเปิดกระจกกันนี่เนาะ
มันผ่อนคลาย เวลาแต่งหน้าไงเอาไว้ส่องกระจก
มันหอยได้พร้อม นี่โหเท่เลยอ่ะ
มิวเธอต้องโทรฉันติดฟิล์มได้ไหม
อันนี้อ่านว่าหยัง
ได้มายืมโทรศัพท์ถ่ายรูปหน่อย
ฉันให้ในปักกล่องฉันไว้แป๊บนึง
ว่าเป็นหยัง
ลอง
กล้องหลังมันมั่วปะ
ลอง
เพราะว่ามันแตกโอเค
บ่มัว มันไม่แต่นี่มันเป็นเล่นกล่องซื้อๆเออ
อ๋อเล่นกล้อง
ฉันติดเล่นอยู่
เฮ็ดดี
หน้าปกค่ะใช่หน้าปก
เฮ็ดดีเฮ็ดดี
เฮ้ยบ่เคยเห็นอย่างแบบนี้ค่ะพ่อแม่โคตร
เย็บ
ฟิลมา
เท่เลย
เฮ็ดดีเฮ็ดดี เดี๋ยวห้องเขาแอร์ดรอปเอา
เก็บไปพ่อก่อนค่ะ
ลอยไป
พ่อพ่อแม่
พี่อย่าเพิ่งปิดนะ
หนูอยากได้โล่นี้
พี่นี่อะมันต้องเอาติดอันบนอันนี้ออกไม่งั้นมันจะกระแทกกัน
ฮะ บอก
ใช่
สาวนาเอินครู อยากได้โล่ทอง
มิว
ไอ้โล่ทองนี่คือ ไอ้หนึ่งล้านมันบอโล่ทอง
ใช่แล้ว
แล้วโล่เพชรก็คือสิบล้าน
ใช่มิว
โอ้ยแม่หนูอยากได้ค่ะ
สิบล้าน ฟัง
หนูอยากได้โล่เพชรเราก็ต้องขยันทำคลิปนะคะ
ว้าวทายมึงเลยแบตสิไร
สิบล้านก็คือสิบเป็นมูลวาสนาเฮาเติบละ
ฉันไม่ได้เอาไฟฉายมาเลย
ถ้าได้สิบล้านอีหลีเอาเอาเอาไปว่างไว้พอ
ยืมรถคันก็ได้
เอาล่ะวันนี้เราสิเดินทางไปที่
บอก
เดี๋ยวค่อยส่งมา
โลตัสโลตัส
ไอ้ดำมาไอ้ดำ
เฮ็ดจั่งใด
ตืด
สอนเพื่อน
ดังค่อยๆอ้อยอิดในหูสาวนานครู
นี่
นี่ครับพี่น้อง มาแล้วมีแนวโลด ไปซื้อไปใส่บ้านนี่
สิไปซื้อกุ้งค่ะ
โอ
พ่อโคตร
เราจะ
้
ฟินเลยอ่ะ
ไปซื้อกุ้งนะคะ มาหอดปุ๊บเหรอ
พ่อฟินไหมพ่อฟัง
ฮะ
พ่อแล้วพ่อลองแบบหลังหลังเคสโทรศัพท์พ่อพ่อลองทำอย่างนี้ดูมันจะเป็นเสียงกลืน
คลึงกันอุ้ยไทยใหญ่คลึงเสียงเลยนะ
กลืน
ลึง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 
อ่าน้องโพดโพงโมแตง
อามิวได้แล้ว
พ่อพ่อโมบักแต่แล้วก็อย่างต่อพ่อ
คือการแอร์ดรอป ของเธอมันคือในกล่องเธอก็เป็นสิ
ถามไทยหน่อยที่ล่ะ
สัวพ่อพ่อโมบักแต่แล้วก็อย่างต่อ
เออโอเค
พะหน้าติ
ขอฟังครับ
จวดจาดฟาดบึมโพดโพ
เออ มาโม่บักแตง
บ่แม่ โพดโพบักม่วงบักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนะเอามาหลดเอามาหลดเอามาหลด
เอามารถถอมารถถอ
คือจำได้ปะโอ้พ่อผู้สาว
หาเรื่องให้กูข้อขาด
เอือ
เมื่อวานนี้ยังไม่พออีกเหรอ
จะบอกแม่
ก็ตลกเลยเมื่อวานเลยพ่อ
อย่า
จะบอกแม่
อันตราย
อันตรายพ่อจะได้นอนนอกบ้าน
อันตราย
เผื่อเพิ่นถึงใจ พ่อโอนมาให้หนูนะ
ไปต้องกันอยู่ เดี๋ยวจะจัดการ
โอเค
ขอบคุณพ่อ ไอดิน
ขอบคุณ
พ่อ
ใช่
พ่อไอดินนะ
โอ้ไม่ใช่ อันนี้ลาดินพ่อพ่อฮักภูเก็ต
ไม่
อ๋
พ่อภูเก็ต
โอ้ยขอบคุณพ่อภูเก็ตเด้อ
อ
เออ
เออขอบคุณหลายๆนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
เมื่อคืนนี่พากันเป็นยังไงนอนแสบบ่มีหยังบ่
นอน ไม่มีค่ะ
นอนดีผีเคาะค่ะ
ว้า
อันนี้ก็ญาติด้วยทัวร์จักอีหยัง
แมน อันไอ้ใหม่อ่ะ ไอ้ใหม่
แล้วแหวงเอาพ่อรู้ไหมพวกหนูนั่งเล่นกันอยู่
ก็หนูส่องหน้าต่างไงมันไม่มีคน
เออ
ใช่ไหมแล้ววันนี้พวกมันได้ยินเสียงเคาะประตู
พ่อน่ะเป็นห่วง พ่อเลยทักไปถามใหม่เป็นไงพ่อ
พ่อ
ไม่รู้มีคนเคาะมา
แล้วรู้ไหมพ่อทักมาตรงจังหวะตอนที่เขาเคาะ
เฮ้ยขอดูโลกหน่อย
เหรอ
ด้วยนะ
อ้าว
แล้วว่าพ่อเป็นคน
หนูไม่รู้ว่าใครเคาะแต่ว่ามันมันไม่ใช่เคาะแบบเร่งรีบอะ
มาเคาะ
อ้าวพี่น้อง
มาเคาะอย่างเงี้ยกักกัก
ข้อแสนแล้ว
ไม่ใหม่ใหม่มันก็เลยให้หนูแบบไปส่องหน้าต่างหนูก็เลยลุกไปส่องแล้วมันก็ไม่มี
ปาด
พ่อหนูลุกเลยตัวหนูได้ยินหนูกำลัง
อะไร
เหรอ
นั่งกินข้าวอยู่หนูลุกเลย
เอง
นั่งกินข้าวอยู่ฉันลุกเลยแหละ
ไม่มันเปิดยังไงวะเพื่อน
ปาดที่ปาดอีลามิวได้แสนแล้วพี่น้องได้โล่แล้ว
เปิดยังไง
อุ้ย
ปาดปวดพ่อ
อุ้ยอันนี้โล่หนูนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะมา
หากับ
unbox ให้ดู
นี่นี่แกตรงนี้
เนี่ยเดี๋ยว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 ไปเนี่ย
หนูแต่หนูยังเปิดว่าเป็นอยู่อุ้ยขอแบบอุ้ยสวยอ่ะอุ้ยขนลุก
โอ้ยคนลุก
ขนลุกคักกูเออ
เข้าตรงใดนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอถ่ายไว้เป็นความทรงจำ
อ่ะลงมานี่หน่อย
ลงไป
ลงมานี่แล้วลงมา
มิวมิว
แป๊บนึงนะพ่อ
ลงมานี่แล้วจะพามารู้จักอีกคนนึงมาเข้ามา
ใครอะปล่อยผ้าเข้ามาหาผู้ใดอีก
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ จะไปไหนกัน
สว สวัสดีจ้ะ
เดี๋ยวไอ้หมิวด้วยหมิวลงมาหมิว
ไปไหนกัน
พอ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
รู้จักไหมว่าใครที่พามารู้จักไหมเอาละบัดนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จะยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพ่อใช่อันยี่ห้อน้ำปลาร้าไหม
ค่ะ
ยี่ห้อน้ำปลาร้า
อืมแมน
ใช่
เอา
ที่เขาเป็นอันนี้เลยสปอนเซอร์
สวัสดีค่ะนี่หนึ่งหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จักจริงเหรอรู้จัก
ะ
หน้าคุณคุณ
พ่ออำนาจไหม
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
นี่แหละ
จะไปไหนกัน
อันนี้แม่ป๋าอำนาจอะเนี่ย รู้จักไหม
จะไปไหนกันจะไปไหนกันเนี่ย
จริงไหมคะ
จะไปซื้อ
มาสั่งขนมจีนอ๋อ
ทำไมทำไมหน้าเด็ก
เหรอ
โกสุมบอก
จริงๆหน้าเด็กมากเลย
ทำไมหน้าเด็กจัง
หนูกำลังจะบอกว่าแฟนปาม
อาแสดงว่าพ่ออำนาจเท่าที่เอาละขอคำถามบอกว่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เป็นไทยคือ
แม่นบ่ลูก
อัน
แม่นอยู่ค่ะ
แม่
เอาแล้วน้องไปใส่น้อง
เดียบ่
นั่นค่ะ
เดียมาสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
อืม
ออกมาก่อนลูก
คุณติดตาม แม่ลำพันธ์ตั้งสองแสนกว่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอาเอาให้ทายไม่ทายไม่
สวัสดีค่ะ
เอาไหม
ให้บอกทำไมอ่ะทำไมแม่หน้าเด็กจังทำไมพ่ออำนาจแต่เด้อก็บอกไปเลยนะ
เลีย
ทำไมพ่อหน้าหน้าเกลียด
สวัสดีค่ะ เออบอกพ่อกันได้เลยเอาดูแลอ่ะนี่เนี่ยน้องเขาน่ารักไงไหนอันเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้แม่อันนี้ก็ถามได้ว่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอาอันสวัสดีจ้าแม่ลำพันธ์มันบอจ้าขนาดนั้นทำไมอันนั่นแหละก็บอกเดี๋ยวบอกนะมันคือไอ้ไอ้ไม่พูด
ห้าสี่สามสอง
แมน
สวัสดีจ้าแม่ลำพันธ์บ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แมนค่ะ แมนค่ะ
ปาด
ปัดแม่คือมาหนาเด็กแท้
แมนบ่หน้าเด็กจังได
บัดหนาพอปูอำนาจ
ปวมนะ
พ่อปู พ่ออำนาจ
แม่นแนวนั้นติลูกแม่นแนวนั้นบ่
พ่ออำ
พอหนาดขึ้นหนาเทา
แมนค่ะ
จังเลยบัดนี้
คักก็ปูอีกแล้วบัดนี้
จังเลยป้วมนาดบัดนี้จังเลย จังคักๆโอ้ย สิพากันไปใส่ก่อนไปเอาไป
ไปโลตัสค่ะ
แม่นจ้ะ
มีอยู่ตีขอบปุ่น
กสิมาสั่งน้ำเจ้า
ฮะ
คุณย่าให้มาสั่งข้าวปุ้นแห้งอ่ะ
เอาข้าวปุ้นแห้งเหรออ๋อ
เออ มีอยู่ใช่ไหม
มีข้าวปุ้นแห้งมี
มีเอาประมาณสักสองโล แล้วมาจ่ายตังค์เท่าไหร่คุณเหลือตังค์อยู่กับผมเหลือเท่าไหร่
ได้ได้ได้ไม่ไม่แค่นึกว่าจะไปซื้อข้าวปุ้น
มันไม่มีไปผมไปดูที่บ้านหลังโกสุมแล้วหมด
ไปกิโลเส้น ถ้าผมเป็นอย่างฉันเอิญมาปูอำนาจ
หมด
พอพอโจทักมาบอกว่าเขาจะไปเปิดช่องให้เปิดก็ปูอำนาจพ่อจะวางสิ
พ่ออำนวยพ่ออำนวย
เอ้า พ่ออำนวยสิ ปู่อำนาจพอละ
นี่แหละเจ้าของปลาร้าแซ่บปากแดงนี่แหละ
วันที่เป็นสปอนเซอร์เขาบอกพ่อ
นี่แหละเจ้าของปลาร้าแซ่บปากแดง
สปอนเซอร์วงหนึ่งอะ เราเคยเห็นสติกเกอร์เพอติดอยู่ข้างรถอันนี้อยู่แต่หนูบ่คิดว่าสิอยู่นี่แหม
กิน เขา
เอาฉันเอาน้ำมาไว้ใส่เธอเบิ้ลเฮียได้หรอ
โอ้ยหมาอย่าหยุดยืนมา
ไม่ค่ะใครอยู่
พ่อจะเป็นเสียงไป
เพราะว่าหนูขี้เกียจเดินข้าม
พ่อ
แปลว่าพ่อเป็น
ถนน
พ่อพ่อจะพาไป
คนเคาะแมันมา
พ่อจะพาไปพ่อพ่อพ่อจะไปซื้อยาด้วย
พ่อพ่อเป็นคนเคาะใช่ไหมเมื่อคืนอ่ะ
ว้ายคนที่เขาไป
แล้วพ่อก็วิ่งไปเลยใช่ไหม
บ่เชื่อแล้วจ้ะพ่อเป็นคนเคาะ
ว้ายคนที่เขาเป็นเพื่อน
แต่หนูอยากจะบอกว่าหนูไม่ได้ยินเสียงเคาะเลย
นี่พวกพี่หรอก
หนูได้ยินอีกทีตอนพวกมันวิ่งมา
มกหาจะห้อง
เท่าไหร่
จิ้มกันเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยจ่าย
เออ
ขอบคุณนะคะ
นะครับแม่ดีจ้า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะห้างไปสิเดินทางไปซื้อของอ้าวพ่อแม่
ที่บอกไปเห็นพ่อฉันไม่หลอกหรอกว่าเลยคนลุก
รู้ไหมว่าหนูอ่ะนึกว่าแต่พ่อไปใช่ไหมหนูกำลังจะบอกว่าเอาพ่อขึ้นมาเก่งห้องสิแต่แต่ว่าถ้าว่าพ่อเคาะอ่ะมันเป็นเหมือนพ่อเคาะเลยนะตอนนี้พ่อมาเคาะห้องพวกหนู
ผมมาหาเรื่องเลยค่ะ
รู้เมียนดีๆเพื่อน
ฉันไม่รู้นะคะ
รู้เมียนดีๆพ่ออะ
ไปค่ะ คอยตัวปิดคลิปไปซื้อของกันด้วยจ้า
จริง พ่อรู้ไหม